กราบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่โหราพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ไทย ในลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนมกราคม หกแปด ก่อนอื่น ขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมในครั้งแรกกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจในเราด้วยครับ มาตรฐานดาวในราศีมิถุนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธดาวประจำตัวของท่านเดินเร็วอารมณ์ของท่านจะแปรปรวนท่านอาจคิดเยอะบางท่านอาจเป็นแพนิคควรค่อยๆคิดไตร่ตรองพินิจพิจารณาให้จงดีค่อยๆทำยับยั้งชั่งใจคิดให้รอบคอบอย่ากลัวอย่ากังวลทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย สอง ดาวพฤหัสดาวการงานของเจ้าชะตาสถิตอยู่ราศีพฤษภตำแหน่งจุลจักรภายใต้ภพวินาศอุปสรรคขวากหนาม และความท้าทายประกอบกับมีแรงต้านจากดาวมฤตยูทายว่าการงานหรือแนวการงานของท่านมีแต่ความท้าทายเพราะท่านต้องแก้ปัญหาเรื่องเก่าเรื่องใหม่ไปพร้อมๆกันแต่ด้วยที่พื้นดวงของราศีมิถุนจะมีบางสิ่งบางอย่างคอยช่วยเหลือทำให้ท่านผ่านวิกฤตได้เสมอ ดาวจันทร์ดาวการเงินของท่านเดินปกติประกอบกับดาวตัวตนของท่านได้ตำแหน่ง เป็นจุลจักรท่านจะได้รับเงินเล็กๆน้อยๆพอใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือ ดาวอังคารดาวโชคลาภเป็นนิจในราศีกรกฎภายใต้ภพกดุมภะช่วงระยะเวลานี้ไม่ควรเสี่ยงหรือลงทุนอะไรทั้งสิ้นถนอมตนถนอมตัวนะครับ หก ดาวศุกร์ดาวอุปสรรคของท่านเป็นอุจจวิราชในราศีกุมภายใต้ภพสุภะและวันที่ ยี่สิบแปด จะยกย้ายได้ตำแหน่งมหาอุด ในราศีมีนภายใต้ภพกรรมอุปสรรคขวากหนามที่เข้ามาให้ท่านแก้ไขแก้ปัญหาจะน้อยและสามารถคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ สรุปเดือนมกราคม หกแปด เจ้าชะตาถนอมตัวห้ามลงทุนใช้จ่ายให้น้อยปัญหาที่เข้ามาให้แก้ไข ด้วยสติปัญญาอย่าใช้อารมณ์หรือโทสวิสัยเด็ดขาดขอให้เทวดาหนุนนำอวยพรอวยชัยให้ท่านได้สมประสงค์ดังใจปรารถนาทุกประการครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเราด้วยจงขอบพระคุณยิ่งครับ